ยังไง ต้องรีบทำไว้ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันเคลมหมดมันเคลมเป็นของมันหมด <laughs> มันเอาไปของมันหมดมันเคลมหมดทุกอย่าง อืมแปดแบบเออผ้าไทยแปดแบบนั่นน่ะ เป็นผลงานของพระพันปีนะท่านทำไว้ พระพันปีท่านทำไว้อีเขมรจะมาชุบมือเปิบมันจะมาชุบมือเปิบ มันจะมาชุบมือเปิบ อืม มันจะมีอีอีเจ้าหญิงกำมะลอของมันอยู่คนหนึ่งอ่ะที่เป็นญาติห่างๆของ ของ เอ่อเจ้ากัมพูชาตอนเนี้ยนะ ใส่ชุดไทยฉ่ำเลยนะใส่ใส่ชุดไทยฉ่ำเลยมันจะมีองค์หญิงของมันอยู่องค์หนึ่งอ่ะเนี่ยองค์หญิงกำมะองค์หญิงห่างๆของมันอ่ะ องค์หญิงอุปโลกของมันอ่ะ เออนั่นแหละ พยายามใส่ชุดไทยพยายามใส่ชุดไทยอืม จะเคมไงจะเคมไง <laughs> ไม่ไหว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 จริงๆไม่ไหวไม่ไหวอะ ต่างคนต่างอยู่เหอะ <laughs> ทหารถึงกับขึงสแลนเลยอะ ต่างคนต่างอยู่เหอะไม่งั้นมันยั่วยุอยู่นั่นแหละ ไม่งั้นมันก็หาเรื่องยั่วยุหาเรื่อง เราไม่ได้ไปอยากมีปัญหากับมันที่ไหนล่ะพวกเราอยากมีปัญหากับมันเหรอใครจะไปอยากมีปัญหากับมัน เราไม่ได้เป็นประเทศที่ต้องรู้สึกว่าเราจะต้องไป ไปอยากทะเลาะต่อยตีอะไรกับมัน ใช่ปะล่ะประเทศเราเป็นประเทศที่อู่ข้าวอู่น้ำใช่ปะล่ะ ไม่จำเป็นจะต้องไปทะเลาะเบาะแว้งไปแย่งชิงเอาทรัพยากรอะไรจากประเทศมันเราไม่มีความจำเป็นเลย บ้านเมืองเราก็อุดมสมบูรณ์ เศรษฐกิจเราก็พอตัวอยู่ <laughs> มีแต่มันจะต้องมาพึ่งพาเราเออล่าสุดล่าสุดอินฟูเขมรคนหนึ่งมันจะแบนสตาร์บัคอีกแล้วนะ มันจะแบนสตาร์บัคอีกแล้วมัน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 ขึ้นแคมเปญมันจะแบนสตาร์บัคอีกแล้วเพราะว่ามันอ่ะ มันน่าจะไปนั่งกินกาแฟในร้านนั่นแหละแล้วมันก็เห็นเอ่อนมนมที่สตาร์บัคใช้อ่ะ เป็นนมที่นำเข้าจากไทย <laughs> มึงเออนะ แบนอเมซอนไม่พอจะแบนสตาร์บัคอีกมึงไปถามอีวุ้นเส้นก่อนนะถ้ามึงจะแบน มึงไปถามอีวุ้นเส้นให้ดีก่อนนะถ้ามึงจะแบนสตาร์บัคอ่ะเออเพราะว่าพ่อมึงกินอยู่ทุกวัน <laughs> เออมึงจะปั่นอะไรมึงไปถามพ่อมึงก่อนว่าพ่อมึงอนุญาตให้แบนหรือเปล่า <laughs> มึงจะแบนทุกอย่างเลยเหรอ มึงจะแบนทุกอย่างแล้วมึงจะกินอะไรมึงก็ปลูกกาแฟเองเถอะไป มึงปลูกกาแฟเองเถอะไปของเรายังมีกาแฟพันธุ์ไทยนะ <laughs> ของเรายังมีกาแฟพันธุ์ไทยนะของมึงมีกาแฟพันธุ์เขมรหรือเปล่าหรืออาจจะมีก็ไม่ทราบ <laughs> เออพ่อมึงยังถือกาแฟศูนย์เปอร์เซ็นต์อยู่เลยพ่อมึงยังถือสตาร์บัคศูนย์เปอร์เซ็นต์อยู่เลย เออแล้วทำเป็นต้องโชว์โชว์นะ แล้วมันไม่รู้เหรอไออีวุ้นเส้นอ่ะเวลามึงมึงโปรโมทสตาร์บงสตาร์บัคอ่ะมึงดูด้วยว่าประชากรในประเทศมึงมีกำลังในการซื้อหรือเปล่า เราไม่ได้พูดว่าบูลลี่หรือดูถูกนะแต่เราพูดตามข้อเท็จจริงเพราะว่ากาแฟสตาร์บัคมันเป็นกาแฟที่มันค่อนข้างมีราคา มันค่อนข้างมีราคานะ <laughs> เวลามึงโปรโมทมึงสงสารประชาชนในประเทศมึงด้วยนะเขาจะมีกำลังแดกแบบมึงหรือเปล่า <laughs> มึงคิดว่าแก้วละสิบบาทยี่สิบบาทเหรอกาแฟสตาร์บัค เออ ตลกเออมีแต่มันแดกได้อยู่คนเดียวอะ <laughs> จริง ตลก เปิดมาแล้วก็ตลกมีแต่ข่าวตลกแล้วก็ใครอีกไม่รู้นักร้องอีกคนนึง อีนักร้องนี่ก็ชอบเอาเพลงไทยอ่ะเอาเพลงไทยไป เขาเรียกว่าอะไรไปไป cover cover เป็นเป็นเอ่อเอ่ออะไรอ่ะ เอาเพลงไทยทำนองไทยแต่ไป cover เวอร์ชั่นเขมรเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาเขมรล่าสุดก็ออกมาบอกว่าจะไม่ร้องเพลงพวกนี้และแบนแบนเพลงตัวเองที่เอาไปร้องเป็นเวอร์ชั่นเขมรก่อนที่มึงจะแบนนะมึงควรละอายใจก่อนไหมที่มึงก๊อปเพลงเข้าไปอ่ะแล้วมึงเอาไปร้องเป็นภาษาบ้านมึงเหมือนกับเป็นเพลงมึงเองอย่างเงี้ย มึงก็ต้องตื่นก่อนนะเออมึงมึงพูดมาแบบเหมือนแบบภาคภูมิใจมากเลยจะไม่ร้องเพลงไทยแล้วแบนหมดเลยเพลงที่เคยเอามาร้อง ก่อนที่มึงจะแบนมึงก็ต้องละอายใจก่อน นะคะเออที่มึงเอาเพลงเข้าไปดัดแปลงเนี่ยเขาอนุญาตให้มึงหรือเปล่า <laughs> ทำไมมึงไม่คิดเองอ่ะ มึงไม่คิดเองอ่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีทุกคนค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อย คนสวัสดีค่ะ เออนะแต่ละเรื่องแต่ละราวบ้านสวยแล้วสวยอะไรล่ะดูข้างหลัง <laughs> นั่งร้านเต็มไปหมดนั่งร้านเต็มไปหมดนี่ได้อาศัยอันนี้ช่างนะเนี่ยนี่เก้าอี้พระที่นั่งนี่เห็นไหมเก้าอี้พระที่นั่ง <laughs> ช่างทำไว้ ดีเลย เออเป็นเก้าอี้พระที่นั่งนั่งสบายใจไป <laughs> สวัสดีทุกคนนะคะเออส่งของขวัญหน่อยรักมากรักมากๆนะมาเลยเก้าอี้หลุยเก้าอี้หลุยค่ะเก้าอี้หลุยอย่างดี พี่แพรรี่สร้างบ้านใหม่เหรอโอ้โหสร้างมาตั้งเป็นสองปีสองปีแล้วไปอยู่ไหนมาคะเนี่ย ตั้งแต่ถมดินมาเนี่ยประมาณสองปีแล้วเนี่ยแต่บ้านนะเพิ่งสร้างปีนี้ อืม อืมมีแต่เรื่องตลกตามข่าวเขมรแล้วมีแต่เรื่องตลก ได้เจอแพรรี่วันอาทิตย์ดีใจจังอาทิตย์นี้ใช่ไหมคะยี่สิบสามใช่ไหม ยี่สิบสามใช่ไหมคะ ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม ยี่สิบสามเนาะใช่ไหม ดิฉันก็จำวันไม่ได้ อืมล่าสุดอีอะไรอ่ะอีแวนด้าใช่ไหม อีแวนด้านักร้องมันอ่ะ โดนโค้กนี่นี่โค้กโค้กโค้กถอดออกจากสปอนเซอร์ไปแล้ว โค้กถอดออกจากสปอนเซอร์ไปแล้ว <laughs> เพราะมา call out ประเด็นเรื่องการเมืองไง มึงจงรู้ไว้เลยเนี่ยไม่ต้องแปลกใจนะถ้าทำไมลิซงลิซ่าอะไรใดๆที่เขาเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์ดังๆเขาถึงไม่สามารถออกมาพูดในประเด็นที่มันละเอียดอ่อนได้เพราะว่าเขาเป็นพรีเซนเตอร์ เขาเป็นพรีเซนเตอร์ เออ อีแวนด้านะคะเออ นะ <laughs> นะ มึงก็ต้องรู้ไว้ก่อนเออพูดเหมือนแบบตัวเองไม่ติดไม่ติดพรีเซนเตอร์ เออนะถ้าจะ free speech free speech ได้ค่ะแต่ว่าหล่อนต้องไม่เป็นพรีเซนเตอร์อะไรแล้วหล่อนพูดได้เต็มที่เลย แต่ถ้าหล่อนเป็นพรีเซนเตอร์อยู่เนี่ยโอ้โหไปพูดละก็นั่นแหละ นะคะก็ก็ต้องทำใจอะเพราะว่าเขาก็ปลดแน่นอนเพราะว่ามันมีผลกระทบในทางการค้าเขา คนเป็นพรีเซนเตอร์มันต้องเป็นคนของทุกทุกพวกได้ เป็นคนของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ได้ค่ะเขาเสียหายทางการค้าใครเขาจะเอาล่ะ ใครเขาจะเอาเขาก็ต้องถอดอยู่แล้ว ถ้าทำให้เขาเสียให้ถ้าทำให้แบรนด์เขารู้สึกว่าเขาเสียลูกค้าเขาเสียลูกค้าไปไม่ว่าฝ่ายไหนก็ตามแต่ หรือมีคนแบบประท้วงหรืออะไรใดๆนิดนึงเขาก็ถอดแล้ว พวกพวกไอ้แบรนด์ดังๆมันอ่อนไหวจะตายมันไม่ได้สนใจหรอก เขาไม่ได้สนใจหรอกนะพวกพวกแบรนด์สินค้าแบรนด์ดังๆอ่ะเขาไม่ได้สนใจหรอก เขาสนใจแค่ยอดขาย เขาสนใจแค่ยอดขาย <laughs> เขาไม่ได้สนใจตัวคนที่จะมาเป็นพรีเซนเตอร์นะมีปัญหาปุ๊บเขาถอดทันที มีปัญหาปุ๊บเขาถอดทันทีค่ะ เออแวนด้าฟังพ่อ <laughs> วุ้นเส้นเครียดเลยแวนด้าฟังพ่อแบนโค้กไม่ได้นะลูก <laughs> เอออดทนนะลูกอดทนนะแต่เราไม่สามารถแบนโค้กได้นะลูก <laughs> ลูกต้องอดทนแล้วนี่มันคือการเสียสละมันคือการเสียสละเพื่อชาตินะลูกลูกเสียสละไปก่อนแต่พ่อไม่ต้องเสียสละเพื่ออะไรเลย อืมเข้าใจไหม ลูกต้องเสียสละนะแต่พ่อไม่ต้องเสียสละเลย